ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกเอาไว้ว่านะวะอินนัลลอฮะยุบกิดุลฟาฮิช อัลบะซีแปลว่าอะไรนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์นั้นแท้จริงพระองค์จะทรงรังเกียจกับผู้ที่พูดจาหยาบคายนะและก็เรียกว่าใช้วาจาที่เลวทราม เพราะนั้นมารยาทที่ดีคือการพูดที่ดี เพราะฉะนั้นการพูดที่ดีมันคือสิ่งที่เป็นผลนะเหมือนอย่างที่ท่านนบีได้กล่าวกับเรา ตัวบทหลักฐานเมื่อสักครู่เนี้ยที่อาจารย์ยะลาลุดดีนใช้สำนวนเหมือนกันมันยุมินุบิลลาฮิวันยามินอาคิร ฟัลยะกุลคอยรอนเอาลิยัสมุต เอาลิยัสกุตคือเงียบนบีบอกใครที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์เป็นเจ้าศรัทธาต่อวันกิยามะห์นบีเนี่ยพูดสอนถึงเรื่องความเชื่อก่อนเพราะความเชื่อเป็นหลักสำคัญคนถ้าไม่มีความเชื่อทำดีต่ออัลเลาะห์ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เลิก เพราะไอ้ที่ทำเนี่ยมันไม่ได้มาจากใจ แต่ถ้าทำเพื่ออัลลอฮ์ด้วยกับหัวใจที่เชื่อศรัทธานบีถึงได้สอนเราไงให้เราได้เชื่อศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก่อนคนที่ทำได้เนี่ยคือคนที่เชื่อศรัทธาต่ออัลลอฮ์จริง มันยุมินุบิลลาฮิวันยามินอาคิรใครที่เชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าเชื่อต่อวันกิยามะห์เพราะไอ้ความดีที่ทำเนี่ยที่ต้องทำดีกับมนุษย์ทั้งๆที่เราเป็นคนที่หยาบคาย ที่ทำดีพูดดีกับมนุษย์พูดดีกับเพื่อนบ้านพูดดีกับคนทั้งทั้งหมดรอบข้างเราพูดดีกับใครก็แล้วแต่กับลูกค้าพูดดีกับคนทุกคนจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมพูดดีกับภรรยาพูดดีกับลูกทำไมถึงทำอ่ะ ก็เพราะยุมินุบิลละห์เชื่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และก็เชื่อว่าวันเยามินอาคิรไอ้ที่ทำทั้งหมดนั่นแหละอัลลอฮ์จะทรงคิดบัญชีตอบแทนให้เราแน่นอนนบีจึงได้เริ่มสอนอะกีดะห์ในหะดีษบทนี้ด้วย และหลังจากนั้นพอสอนอะกีดะห์ให้เรารู้แล้วว่าคนที่มีอะกีดะห์ที่เชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้านะเชื่อต่อวันกิยามะห์นะมีหัวใจที่เชื่อนะฟัลยะกุลนบีบอกดังนั้นเขาจงเป็นผู้ที่อะไรพูด สิ่งที่ค่อยรอนคำพูดที่ดี ต่อไปนี้จะพูดอะไรออกมาให้พูดในสิ่งที่ดีพูดที่มันสร้างสรรค์พูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นต่อคนต่อใครต่อมนุษย์ต่อใครหน้าไหนก็แล้วแต่ อิสลามสอนแม้กระทั่งจรรยามารยาทที่ปฏิบัติดีไม่ใช่แค่คนต่อคนนะ กับสัตว์เดรัจฉานน่ะอิสลามยังสอนให้เรามีมารยาทที่ดีกับมันเลย ให้อาหารให้มันนะครับในการที่จะดูแลเอ็นดูมันจะเอาแมวมาเลี้ยงจะเอาสัตว์อะไรมาเลี้ยงดูแลมันอย่ากักขังมัน นะอย่าปล่อยให้มันตายนั่นคือมารยาทต่ออิสลามไม่ใช่แค่มนุษย์กับมนุษย์นะแต่มนุษย์กับสัตว์ก็ต้องมีมารยาทที่ดีกับมันไม่ใช่ไปตบไปตีเอามันยิงทำร้ายมันไม่ใช่และในขณะเดียวกัน ให้เราพูดในสิ่งอะไร สิ่งที่ดีค่อยรอน และในขณะเดียวกันถ้าพูดดีไม่ได้นบีบอกเอาลียัสมุตพูดดีไม่ได้เงียบดีกว่าอย่าไปพูดเลยถ้าพูดออกไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์พูดไปแล้วมีแต่ความเสียหายพูดแล้วมันไม่สร้างสรรค์พูดแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์ทำให้คนเขาเคืองอ่ะพูดแล้วต้องทำให้เป็นปัญหาพูดแล้วมันจะไม่มีสิ่งใดที่มันเป็นความดีหน้าที่อัลลอฮ์ เพราะไอ้ที่ทำทั้งหมดหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์และพูดไปแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์ในวันกิยามะห์พูดทำไม ภาษาวัยรุ่นพูดเพื่อ นะจะพูดเพื่อ พูดทำไมพูดเอามัน นะเอามัน ได้แค่มันได้แค่สนุกได้แค่พักได้แค่พวกแต่ณที่อัลลอฮ์วันกิยามะห์จะเสียหายเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดทำแล้วต้องทำเพื่ออัลลอฮ์และมันจะทำได้นานแต่ถ้าเราทำเพื่อมนุษย์มันก็ได้แค่พักได้แค่พวกและก็ไม่ได้ยืนยาวมันก็ทำได้ไม่ตลอดไปเดี๋ยวก็เละเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็นะ ปะเปลี่ยนไปแต่ถ้าเราทำเพื่ออัลลอฮ์ได้มันจะรักษาอย่างคงมั่นคงวาด้วยกับมารยาทที่สวยงามต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายันวันที่เรานั้นได้กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนี่คือสิ่งที่ท่านนบีบอกคนที่มีมารยาทดีเขาจะอยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีในวันกิยามะห์